bevariety Variety อารมณ์ดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ
ค่ะและยินดีต้อนรับเข้าสู่ Boston Thai Karaoke Contest ค่ะ
ปรบมือ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ สำหรับอาทิตย์นี้นะคะหลายๆคนอาจจะทราบข่าวมาจากเข้าไปดูในเว็บไซต์ หรือว่าดูตามป้ายประกาศใน Boston ว่าเป็นอาทิตย์แรกของการประกวด Boston Thai Karaoke Contest
ค่ะ
และการประกวดจะมีทั้งหมดกี่อาทิตย์
หก อาทิตย์นะคะนับจากวันนี้ไป
ซึ่ง หก อาทิตย์นี้นะคะน้องลุงหลายๆคนอาจจะยังไม่ทราบว่า หก อาทิตย์เนี่ยผู้เข้าแข่งขันทั้งหมดเนี่ยจะเข้ามาร่วมการแข่งขันเพื่อที่จะคัดเลือกคนแค่ สิบ คนเท่านั้นไปในรอบชิง
ใช่ตอนนี้เป็นเพียงแค่รอบคัดเลือก
ขอแนะนำท่านคณะกรรมการนิดนึงก่อน เริ่มต้นด้วยคนแรกนะคะ คุณตู่ตีค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ คุณตู่ตีค่ะคน
ขอเชิญ
ขอเชิญลุกขึ้นนิดนึงนะคะ ให้เอ่อ เอ่อ
ให้แขกได้เห็นหน้าเห็นตากันนิดนึง
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ คุณตู่ตีนะคะ
ค่ะ
เป็นพ่อครัวใหญ่ประจำ Boston และเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถในด้านการร้องเพลง
ใช่
ท่านต่อไปค่ะ
คุณกนกรัตน์อร่ามรักหรือป้าตูค่ะ
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
และป้าตูนะคะก็เป็นนักร้องเสียงดีประจำ Boston ซึ่งหลายคนก็ได้รู้จักกันค่ะ
ค่ะ คนต่อไปนะคะ คุณสุวรรณาเคอรี่ค่ะ ประธานสภาวัฒนธรรมไทยนวมินทรราชูทิศแห่งแมสซาชูเซตส์นะคะ ค่ะ
ท่านต่อไปค่ะ คุณกล้าสีทอง
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ค่ะนักร้องอาชีพเสียงดีจากเมืองโลเวลค่ะ
และท่านต่อไปนะคะ
คุณนา ไม่ทราบว่ามาถึงหรือยัง ค่ะ คุณนาจากร้านภูเก็ตค่ะ
คุณนากำลังเดินทางค่ะ ท่านต่อไปเลยนะคะ
ค่ะ คุณหมีสกลรัตน์เลิศวิโรจน์กุล นักเรียนดนตรีจาก Berklee College of Music
ขอเชิญคุณหมีนะคะ ขอโทษนะคะ คุณหมีมาประกวดหรือเป็นคณะกรรมการคะ
เสียงเชียร์ล้นหลามนะคะ
คนต่อไปเลยค่ะ
ท่านต่อไปค่ะ คุณเก่งรณรณชัย นุชจิราสุวรรณค่ะ นักเรียนดนตรีจาก Berklee College of Music ค่ะ
เอาละค่ะ
ค่ะ ท่านต่อไปนะคะ คุณนัทณัฐนีสิริรัฐพรค่ะ
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
นักเรียนดนตรีจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และ ครูสอนร้องเพลงและเปียโนค่ะ
ค่ะ แล้วท่านสุดท้ายนะคะ คุณเจน
คุณเจนแสงสิทธิ์ค่ะ
คุณเจนไม่ทราบอยู่ไหนค่ะ
ค่ะมาแล้วนะคะ
ผู้ที่จะโผล่มาที่ประตูค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ค่ะคุณเบนจาแม็กวิลเลียม กรรมการวัด Boston พุทธรวารามขอปรบมือด้วยนะคะ
ภาพที่เธอมันมีเยื่อใย ภาพที่ทำอะไรเพื่อฉัน การแสดงว่าห่วงห่วงกัน เธอคิดใช่ไหมว่าฉันคงเชื่อจริงๆในทุกๆถ้อยคำเบื้องหลังแววตาซื่อตรง อ่อนโยนทางเธอฉันรู้ดีหมดแล้ว และไม่เคยคาดคิดมันก็เป็นแค่เพียงภาพลวงหลอกตาใต้ใจมันไม่เคยจะเป็นของจริงแค่ลวงแค่หลอกกันไป แค่นั้น
ก็ชูใจอีก ไว้ใจแตกอีก สกัดยังไงก็เอาไม่อยู่ควบคุมไม่อยู่ มันรู้ สักไม้บาดใจอีก มันหลบไม่พ้นใจหล่นอีกแล้ว ขนาดไกลๆมือไม้ก็สั่นจนมันจะละลาย ถ้าหากตายใจ ได้ไหมช่วยไปน่ะรักไกลๆหน่อย
คอยบอกหัวใจ บอก ของเรา อุ้มล้างความเศร้า ลูบคลำความเหงาไปก่อน เมื่องานสีหลัก ความรักก็โดนตัดรอน ความแพ้เที่ยวมาบั่นทอน ขอวอนหัวใจอย่าท้อ
กับเขาจริงๆให้ได้ก่อนอยู่หรือยื้อใยให้คนก่อนแล้วกลัว แน่นอนทำได้ไหม ไปจบกับเขาจริงๆให้มันขาดให้เธอมีรักเดียวมีแต่ฉันไว้ในใจ ถ้าทำได้วันนี้เราค่อยกลับมารักกัน ทุกๆความรัก ที่เธอให้กัน ฉันซึ้งว่ามันช่างยิ่งใหญ่ ทำให้คนคนนี้ มีชีวิตใหม่ มีลมหายใจ ที่สวยงาม
ตอนเย็นเย็น จะเป็นเวลาที่ใจ หาย ฉันเหมือน ใจจะขาด ยังกังวล ห่วงใครบางคน ที่ไม่อาจพบและ เจอ คิดถึงเธอทุกที ที่อยู่คนเดียว วันนี้เลย น้อยจากใจคิดถึงเธอรู้ไหม คิดถึงเธอทุกที ที่อยู่คนเดียว
หากว่าเธอไม่รีบไปไหน อยากให้อยู่กับฉันได้ไหมให้เราได้คุยกันก่อน เรา ที่ห่างกันมาถึงวันนี้ บอกได้เลยฉันรู้สึกดี อยากให้เธอได้รู้สักที ให้เปิดหัวใจ เธออยู่ได้หรือเปล่า เธอ นั้นมีธุระอะไรหรือเปล่า อยู่ด้วยกันสบายได้หรือเปล่า อยู่นั้นสบายสบาย
แล้วที่ลงพะวงหา แล้วที่ไม้ก็ได้ที่ลง แล้วก็รักกันจากเช่นเคย นานแล้วที่ฉันยังวนคง กัน ที่รักที่รักที่ใจไม่กล้า ที่ช้าช้าที่กล้าที่ไม่
หลับตานอนบนเตียงมีเสียงหัวใจสะท้อน ใครบางคนมานอนใกล้กันเหมือนคืนวันเก่าๆเขาคงไม่มา นี่แล้ว เปิดเพลงคลอพอมีเสียงแก้เหงา แต่ว่าเสียงกระซิบของเขาและคำทุกคำยังวนเวียน และยังวุ่นวาย รบกวนใจอยู่ทุกนาที เราจะ เราจะพบเธอไหมแล้ว รอเธอเพื่อจะพูดกันได้ที่ข้างทาง ขอบคุณอีกครั้ง ที่วันนี้เสียเวลามา ก็ข้ามเรื่องเลยนะ บอกลากันสักทีจะได้ไหม ยื้อก็เหมือนเราจะยิ่งเหนื่อยรักไม่ช่วยอะไรเลยฉันไม่ยอมเปลี่ยนเธอไม่ยอมเปลี่ยนยังคงทำตัวเหมือนเคยเคยปรับความเข้าใจกันไปมันก็สมเก่า ทั้งทั้งที่รักกันแต่เราเข้ากันไม่ได้เล
ค่ะ ค่ะและที่ ยี่สิบ นะคะ คุณเป็กวุฒิชัย โชติสกุลรัตน์ ในเพลง คุณเป๊กคะ
ฉันเคยถูกทิ้งเพียงลำพัง วันมากี่หน รักคนที่เขาไม่ได้รักเราต้องช้ำใจอย่างนี้ สุดท้ายก็เธอก็ต้องห่าง สุดท้ายไม่มีใครต้องการ ไม่รู้แน่แค่ไหน จะได้ใจจากใครสักทีแค่อยากเป็นคนที่ถูกรัก แค่อยากเป็นคนที่ถูกใครสักคนเข้าใจ ช่วยเติมชีวิตที่ว่างเปล่าช่วยเอาความรักมาให้ สักคน เสียงหัวใจ มันดังบอกฉันว่าเธอคือคนนั้นที่เคยตามหา รักที่ฉันมี ที่คอยเก็บไว้ มันนานรู้ว่า วันนี้จะของ ใคร เพราะคนเห็นเจ้าเมื่อไหรสุดหนักใจรักรันจวน พักของจมลางเลือนเสียงก็สิ้นราคา เศร้า เศร้าใจ ให้ตรง สุดแต่ ผม ราว อยู่ดี หัวใจ หา หาความรักตามสัญญาหลั่งน้ำตางองแงที่
ค่ะและจบลงไปแล้ว สิบสาม ท่านของเรา โอเค โอเค ได้ ช่วงต่อไปเป็นช่วงเปิดเวทีนะคะ ถ้าท่านใดที่ประสงค์อยากจะร้องเพลง ขอขอได้ที่บูธได้เลยข้างหน้า แต่นิดนึงนะคะ เราจะต้องบอกนิดนึงว่า ละ เพลงนี้ให้ใครร้องคะ พี่อัน พี่อันขอไว้ อ๋อค่ะ มีคนขอร้องค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
ว่าฉันเสียใจ และฉันเสียดายที่วันนี้เสียเธอให้เขา